สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันศุกร์นะคะ และนี่คือดวงประจำเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2566 ค่ะ เรามาเริ่มที่ดวงการงานเลยนะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป มันดวงประจำเดือนเองเนาะ เดือนนี้นะ ถ้าหากคุณไม่เป็นเจ้าของกิจการนะ งานหนักอยู่นะ เดือนนี้นะ บางทีอาจจะเพลียเลยนะ คิดซะว่ามีงานดีกว่าไม่มี มี OT ด้วยนะคะ ใครทำงานประจำนะ แต่ถ้าคนที่เป็นเจ้าของกิจการล่ะ ยังไงล่ะ ต้องวางแผนดีๆนะ ต้องวางแผนดีๆนะ เรื่องของการสต็อกสินค้าค่ะ การสต็อกสินค้านะ เพราะว่าถ้าหากว่าน้ำเข้าน้ำออกมันไม่ balance กันเนี่ย เงินคุณจะขาดมือได้เลยนะ เงินที่คุณหมุนอยู่อ่ะ จริง ระวังด้วยนะ อย่าสต็อกของมากเกินไป ดูด้วย balance นะคะ demand supply นะคะ ดูให้ดีๆ สรุปแล้วภาพรวมโอเค เรื่องงานนะโอเคดี <laughs> คือมันสมบูรณ์พูนสุขแล้วกัน เอาง่ายๆ สมบูรณ์พูนสุข ในทุกเรื่องซะด้วยซ้ำไปนะอ่ะต่อไปเรื่องของการเงินกันก็อย่างที่บอกไปถ้าคุณวางแผนผิดพลาดเนี่ย เงินคุณจะขาดมือ แล้วก็ไปจ่ายกับอะไรไม่รู้ เรามีเรื่องให้จ่ายด้วยไง ไม่ใช่ว่าไม่มีเรื่องให้จ่ายใช่ไหมนะ กับเด็กๆนะคะ กับเรื่องส่วนตัว เรื่องการท่องเที่ยว หรือเรื่องของการช็อปบางอย่างที่มันเบรกกันไม่อยู่เนาะเบรกกันไม่อยู่ ระมัดระวังเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะ เรื่องของการเงินนะ เดือนนี้ไม่เสมอตัวนะคะ ต่ำเกณฑ์เสมอตัวเดือนนี้นะ แต่ด้วยความที่ว่าคุณมีอยู่แล้ว คุณมีตุนในบัญชีอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหามากมาย น่าจะดูโอเค แต่ว่าถ้ามันจะไม่โอเคคือเราพลั้งเผลอไปแล้วเราก็มาคิดมากหงุดหงิดช็อปไปเยอะสต็อกของเยอะแล้วก็ปล่อยของลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะประมาณนี้แล้วกันเรื่องของการเงินนะ ต่อไปเรื่องของสุขภาพค่ะเดือนนี้จริงๆแล้วไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหา คุณอาจจะมีเรื่องของการนอนไม่หลับเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่น่าจะแก้ไขตัวเองได้นะคะนะตรงนี้คือ Hierophant นะคะ คุณน่าจะแก้ไขได้ มีสติปัญญาที่สูงส่งในการที่จะ เคลียร์ทุกเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพอย่างเดียวนะคะนะ งดการดูกีฬาตอนดึกด้วยนะคะ งดเลย อย่างนี้เลยแล้วก็งดเที่ยวกลางคืนไม่ต้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้คุณต้องเอาปรับ เรื่องเวลาการหลับนอนของคุณให้ได้ ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอะให้ได้ นะคะ มีแค่นี้นะเรื่องสุขภาพนะน่าจะโอเคอยู่นะ ต่อไปเรื่องของความรักค่ะคนโสดในเดือนนี้ล่ะ เขาเรียกว่าอะไรเดียว คือเราโสดอยู่อะเราไม่ควรที่จะแสดงออกถึงความโสดของตัวเองมากจนเกินไปให้ฝ่ายตรงข้ามต้องกลัวคือโหยหาอยากมีแฟนอะไรอย่างนี้นะ <laughs> นะ ทำตัวให้ดีรีแลกซ์นะเขาพูดคุยสนุกสนานน่าจะดีกว่า แล้วก็ดูแลตัวเอง ให้ดูดีอะ เราไม่จำคือ มันต้องเข้าใจนะคนมันไม่สวยไม่หล่อแต่มันดูดีมันก็มีนะ เรื่องของอาชีพความสามารถ จะเข้ามาผนวกทีหลังเนาะ นะ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว แฟนคุณมีปัญหาเรื่องการเงินนะข้อที่1นะ2การสื่อสารกับแฟนที่ ลดน้อยถอยลงไป จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเหงา แล้วก็เหมือนกับเราทิ้งให้แฟนเราอยู่คนเดียวมากจนเกินไปในเดือนนี้เพราะฉะนั้นแล้วก็ ต้องทำตรงกันข้ามเนาะทำแบบตรงกันข้ามก็คือ ต้องมีเวลาให้แฟนมากขึ้นและที่สำคัญที่สุดถ้าหากมีแฟนเรามีปัญหาเรื่องการเงินเราต้องเข้าไป support นะโอเคนะเดือนนี้นะ จะเป็นประมาณนี้ <laughs> คือช่วยเหลือกันนั่นแหละเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วไงเนาะอ่ะบทสรุปนะคะในหน้าไพ่นี้ ไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นไม่มีอะไรน่าเร้าใจ นะชีวิตทำไปเรื่อยๆเพียงแค่คุณต้องรักษาสมดุลในสภาวะของการเงินของคุณให้มันดีๆแล้วก็สภาวะของเรื่องของสุขภาพเรื่องของ การนอนไม่หลับความดันอะไรอย่างเงี้ยนะอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะพ่วงกับเรื่องของงานที่ถาโถมเข้ามามันจะสะสมเป็นความเครียดได้นะคะแค่นี้เองในเดือนนี้ ทำตัวให้ร่าเริงพูดคุยสนุกสนานหรือไม่ก็ไปเที่ยวก็ได้นะคะ เที่ยวตามแหล่งธรรมชาตินะไปวัดก็ใช่นะคะทำบุญทำทานนะ <laughs> นะคะเดือนนี้ก็จะประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากเพียงแค่คุณต้องรักษาสถานะทางการเงินของคุณให้ดี เท่านั้น ก็น่าจะเพียงพอละ เรื่องอื่นก็จะไม่เข้ามาละ เนาะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ